ดวงตะเวนส่องแสงแยงตาอายแต่เศร้า อายลดคิดฮอดเจ้าสู้เศร้าสู้แรง จักว่าเป็นจังใดอยากกินแต่หน่อไม้ เอามาต้มมาหมกมาสุปมาแกงก็อยากสิสวนเจ้าไปลงทงลงท่าคือละไปละนาคำแพง อย่าลืมเด้อกะตาเสียมน้อยไว้ก้นไว้แทงบางนอนแนกมันอาจสิเกิดอยู่ งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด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  ก็ย้อนว่าหากเจ้าแห่งสิให้แสดงจังใดที่อายส่วนไปหาหนอมไม่ก็พอได้ใกล้ได้แย้งหากเจ้าบ่มีภัยทอหน้าบ่ลอแต่หากหลายคันเจ้าบ่มีทางไปไปหาหน่อไม้น้ำอายแน่ เด้อคำแพง
โอเคก็ก่อนอื่นเลยเป็นคนพูดไม่ค่อยเก่งนะครับ ก็ของ่ายๆนะ ก็ ไม่รู้แหละที่ผ่านมามันมัน มันผ่านอะไรกันมาเยอะแยะเนาะ สุขบ้างทุกข์บ้างเนาะแต่ว่าวันนี้ที่ตัดสินใจเลือกก็คือต้องการจะดูแลเขาตลอดชีวิตนะครับอ่าเรื่องราวเป็นมาเป็นไปยังไง เดี๋ยวตอนเย็นนี้ชี้ให้ดูนะครับเนาะก็ขออนุญาตเป็น ตอน